สถานีวิทยุสราญรม AM 1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพรับอรุณ
สวัสดีครับท่านผู้รับฟังรายการสุขภาพรับอรุณทุกท่านนะครับ อากาศก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับจากที่หนาวมาหลายวันตอนนี้ก็มาอุ่นๆแต่ยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพไว้นะครับ ไข้หวัดนี่ไม่เข้าใครออกใครนะครับและยิ่งช่วงนี้เด็กๆก็กำลังผู้ที่อยู่ม.6 กำลังจะสอบนะครับ สอบแกดแพทอีกรอบหนึ่งนี่ต้องระวังเลยนะครับเกิดไม่สบายขึ้นมาแล้วไปสอบไม่ไหวนะครับ ในความก้าวหน้า ของวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องบินเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นต่างๆก็ตามเนี่ย หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนนะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมครับ ความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยได้เข้าไปถึงระบบของสาธารณสุขเข้าไปถึงเครื่องมือแพทย์ต่างๆแต่หลายคนก็มองว่า เครื่องมือแพทย์ต่างๆความก้าวหน้าเนี่ยอยากได้ก็ซื้อจากเมืองนอกมาสินะเมืองนอกเขาเก่งเขา สามารถผลิตต่ออะไรต่ออะไรได้อย่างเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้น แล้วเมื่อไหร่ถึงจะมีอะไรบางอย่างที่เหมาะสมสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ เอาง่ายๆครับ เครื่องมือบางอย่างสำหรับในการผ่าตัด เด็กเนี่ย เป็นเครื่องมือที่มีขนาดไซส์เด็กเมืองนอกนะครับ แต่ไซส์เด็กเมืองไทยที่แรกเกิดที่ตัวเล็กๆเนี่ย ก็แทบจะหาไม่มี หรือ รองเท้าบางแบบ ที่ออกแบบมาจากของต่างประเทศนะครับเพื่อผู้ป่วยที่มีเท้าต่างๆเนี่ย เท้าเบาหวานก็ดีเท้าต่างๆก็ดีเนี่ยเป็นแบบเมืองนอก ทำอย่างไรถึงจะเป็นเหมาะสำหรับในอากาศของประเทศไทยเหมาะสำหรับคนไทย ยังมีอีกหลายอย่างครับหลายอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้อง มีความเฉพาะเจาะจงสำหรับคนชาวเอเชียและเฉพาะคนไทย แต่ก็น่าดีใจนะครับที่ในประเทศไทยเนี่ยมีการส่งเสริมให้มีการ ผลิต หรือสร้างนวัตกรรมต่างๆให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ ช่วยได้ของที่ดีมีประโยชน์และ ราคาถูกลงใช่ไหมครับราคาถูกลงเกินกว่าครึ่ง เมื่อผลิตได้เอง เดี๋ยวต้องเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ประเทศไทยเราเนี่ย มีศักยภาพจริงๆครับ มีศักยภาพในการที่จะผลิตของต่างๆแล้วก็มีความคิดความอ่านอย่างมากมายเลย ที่จะทำให้ ประเทศไทยเราสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ จาก องค์กรต่างๆในปีนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเอง มีเป็นนโยบายออกมาเลยนะครับ ว่าจะให้มีการ สร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ทางการสาธารณสุขเนี่ยออกมา เพื่อที่จะเป็นที่พึ่งพิงและเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับประชาชน ในวัน ที่ 24 คือเมื่อวานนี้นะครับ ที่มีการประชุมวิชาการประจำปีเป็นครั้งที่ 27 ของโรงพยาบาลราชวิถี มีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม มีการเชิญ หัวหน้า งานนวัตกรรมของโรงพยาบาลราชวิถี มีการเชิญผู้แทนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ มีการเชิญผู้แทนจาก ศูนย์นวัตกรรม ของปัญญาภิวัฒน์ของ CP นั่นเอง มาร่วมกันครับ ให้ข้อคิดกับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนผู้สนใจต่างๆที่เข้ามารับฟังกันอย่างเยอะมากเลย ทำให้พบว่า แนวความคิดต่างๆเนี่ยในคนไทยมีไม่น้อยกว่าเมืองนอก แล้วก็มีโอกาสที่จะทำได้ด้วยถ้ามี ผู้ใหญ่หรือมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็เข้ามาสนับสนุน ซึ่งในปีนี้และปีต่อๆไปเชื่อว่าจะเป็นก้าวกระโดดของนวัตกรรมทางการแพทย์ทางการสาธารณสุขอย่างมากมาย ทางการแพทย์นะครับมีอันหนึ่ง มีผู้เสนอขึ้นมาที่เขาเคยได้รับทุนจากของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเขาบอกเป็นถุงเท้ากำจัด ผิวหยาบกร้าน เมื่อมีผิวหยาบกร้านเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นน้อยๆนี่ก็สบายใช่ไหมครับแช่น้ำอุ่นไปเดี๋ยวก็ลอกออกมาละสบายๆหรือ ในบางคนที่เป็นมากแล้วจนถ้าในบางแห่งเนี่ยเป็นตาเป็นไตแข็งๆขึ้นมาเลย ทำไงครับก็ต้องไปแช่น้ำอุ่นแล้วก็เอามีดมาขูดๆๆๆตรงที่ มันแข็งๆออกใช่ไหมครับ แล้วจึงทำทายาหรือทำอะไรต่อไป แต่บางทีถ้าขูดไม่ดีขูดมากไปก็เป็นแผลขึ้นมาได้ เจ้าถุงเท้าเนี่ย ผสมยูเรียและผสมอีกหลายๆอย่างนะครับข้างใน มียาฆ่าเชื้อด้วย เมื่อ ส่วนที่หยาบกร้านนะครับก็เพียงแค่ใส่เจ้าถุงเท้านี้เข้าไป เขาบอกว่า2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ออกมาทิ้งไว้5วัน หรือว่าเขาทำอื่นไปได้ตามปกตินะครับและจากนั้นไป5วันแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าผิวที่หยาบกร้านหลุดออกมา ซึ่งนี้เขาก็ได้รับการทดสอบทดลองกันไปแล้วนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับ เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันที่ จะช่วยในการเตือนการกินยาหรือให้ข้อมูลในการกินยา ซึ่งเขาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้จะลิงก์กับ ห้องยาของโรงพยาบาล พอคอมพิวเตอร์สั่ง ยาจากหน่วยหนึ่งไปยังหน่วยเภสัช เจ้าข้อมูลเนี้ยก็จะวิ่งเข้ายังแอปพลิเคชันอันนี้ด้วย ซึ่งก็จะส่งแอปพลิเคชันเนี้ย ไปยังผู้ป่วยเลยว่าตอนเนี้ยกินยาอะไรบ้าง แล้วก็ต้องกินยังไงแต่สามารถตั้งเตือนได้บอกเวลากินได้เสร็จสรรพเลยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ด้วยว่า ยาเหล่านี้ มีประโยชน์มีโทษอะไรตามที่ใบ leaflet ที่เขามีมาใน สำหรับยานั้นๆนับว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างมากเลยนะครับที่จะ มีการ ถ่ายทอดมีการให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับ ประชาชน อีกหลายอย่างนะครับหลายคนอาจจะคงเคยได้ยิน เจ้า หุ่นยนต์ตัวเล็กๆชื่อว่าหุ่นยนต์ดินสอแล้ว เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีกับผู้สูงอายุเลย สามารถจะไปตั้งไว้หรือว่าเดินไปเดินมาได้ด้วยนะครับ และยังแถมดูได้ด้วยครับว่า ผู้สูงอายุเนี่ย เมื่อนอนแล้วจะตกเตียงไหม นะครับแล้วก็สามารถจะติดต่อได้ทันทีเลยไปยังแผนกของแพทย์หรือว่าผู้ดูแล เตือนเวลาที่จะกินยา หรือแม้แต่ สามารถที่จะพูดคุยติดต่อเป็นช่องทางติดต่อกับ แพทย์ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ พูดคุยกับระหว่างแพทย์กับผู้ป่วย แต่ที่สำคัญครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สร้างขึ้นมาในประเทศไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากเลยที่ในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมี คนที่คิดสร้างนวัตกรรมต่างๆออกมา ด้วยความ ที่อยากที่จะทำในสิ่งที่ดีขึ้นมา ของราชวิถีเองก็มีการสร้าง ถุงนะครับ เป็นถุงเรียกว่าสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมีการผ่าตัดเอาลำไส้ออกมาด้านนอกเป็นถุงรองรับ สิ่งปฏิกูลที่ออกมาจากลำไส้ต่างๆธรรมดาถ้าเกิดเป็นถุงแบบของเมืองนอกก็เป็นถุงที่ ใช้แล้วล้างได้นะครับโอ้โหแต่คิดดูมาล้างทีมันก็ดูนั้นสกปรกนะครับเปื้อน หรือ เป็นถุงแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง แต่ ราคาแพงมาก อยากกันนั้นเลยครับ ก็มาผลิตร่วมกันนะครับ ระหว่างโรงพยาบาลราชวิถีกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็ดีไซน์แบบถุงแล้วก็ชนิดของพลาสติกเข้ามา เพื่อที่จะเป็นถุงที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเหมือนกัน แต่ ราคาถูกมาก นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ ไปสักพักหนึ่งผู้ที่ใช้ก็มีความพึงพอใจครับ เพราะว่าเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องไปเสียเวลามือล้างใช่ไหมครับแหมเอาของเก่าไปทิ้งล้างล้างเนี้ย ก็ ผูกมัดเลยครับ ใส่ถุงแล้วออกมาทิ้งข้างนอก เท่านี้แหละครับก็ทำให้ สามารถที่จะ มีสิ่งที่เรียกว่าสะดวกสบายกับชีวิตมากขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่ทำให้มีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาได้ก็เนื่องจากอะไรครับ 1 มองเห็นปัญหา ปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือปัญหาอะไรก็ได้ครับที่เกิดขึ้น และจากปัญหานั้นแหละ จึงมาทำให้มีคนมีการก้าวหน้าในการสร้าง นวัตกรรมต่างๆ อาจจะบอกเอ๊ะโอ้แค่นี้เองเป็นเรื่องสบายๆยังมีอีกครับหลายอย่าง เช่นการนำ พืชบางอย่าง มาใช้เป็นที่ปิดแผล นะครับ หรือการใช้นวัตกรรม เป็นเหมือนกับเป็นเจลนะครับ ที่จะเข้าไปใส่ในแผลที่ เป็นแผลเบาหวานก็ดี แผลที่ลึกๆก็ดี ใส่แล้วทิ้งไว้เลยครับ ประมาณ 5 วันก็เอาออก แล้วก็อาจจะเปลี่ยนใหม่ได้ โดยมีสารเงินนะครับ เป็นสาร silver เนี่ย เป็นตัวช่วยนะครับต่างๆ ซึ่งทำให้แผลนี่หายเร็วขึ้น ที่สำคัญก็คือ ทำโดยคนไทยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่า ภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่คนไทยเราสามารถที่จะทำ ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างออกมาได้ หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ มีอีกหลายอย่างที่เราสามารถที่จะช่วยกัน แล้วก็ทำให้ สิ่งเหล่านี้ ดีขึ้นมาได้ ท่านผู้ฟังคิดยังไงบ้างล่ะครับ หรือท่านผู้ฟังอยากที่จะ มีความสุขสบายอะไรบ้างในชีวิต เช่น ตอนนี้จะเดินไปไหนก็ลำบากลำบาก อยากจะมีค้ำยันแบบใหม่ๆขึ้นมาที่พกพาสะดวก ใช่ไหมครับ แทนที่จะต้องเอาค้ำยันไปแบบใหญ่ๆเนี่ย หรืออะไรก็ได้ครับ หรือบางท่านก็ผลิตภัณฑ์บอก ผู้หญิงไปไหนมาไหน แหมต้องเดินไปเวลาไปเข้าปัสสาวะก็ลำบากใช่ไหมครับ ต้องนั่งยองๆลงมามัน นั่งลำบาก นะครับ จะยืนปัสสาวะได้ไหม ก็มีนะครับ มีอาจารย์ที่เขาผลิต ของขึ้นมานะครับ เพื่อใช้สำหรับผู้หญิงที่สามารถยืนปัสสาวะได้เลย นะครับ ใช้เสร็จก็เอาถุงนั้นไปทิ้ง ไม่ต้องนั่ง ซึ่งต่างประเทศทำแล้วครับ แต่อันนี้ทำในประเทศไทย แล้วก็จดลิขสิทธิ์แล้ว คือไม่เหมือนกับของเมืองนอก นะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ไทยทำไทยใช้เองครับ แล้วก็มีโอกาสอาจจะไปขายต่อต่างประเทศได้ด้วย เห็นไหมครับ เหล่านี้เป็นเหมาะสำหรับคนไทย ซึ่งมีหลายอย่างนะครับ ท่านสามารถรับฟังรายการวิทยุสราญรมย์ย้อนหลัง เพิ่มเติมได้ที่ saranrom.mfa.go.th และสามารถติดตามใน Facebook นะครับ saranrom radio หรือรับทราบข่าวสารกระทรวงการต่างประเทศได้ที่ www.mfa.go.th ได้ที่ Facebook ไทย MFA หรือจะรับชมวิดีโอย้อนหลัง รายการจากทางสถานีได้ทาง YouTube saranrom radio หรือรายการวิดีโอต่างๆจากกระทรวงการต่างประเทศได้ทาง YouTube MFA Thailand ลองนะครับเขียนเข้ามาให้ความคิดเห็นกันทาง Facebook ก็ได้ครับ หรือใครอยากที่จะมีนวัตกรรมต่างๆนอกจากนวัตกรรมทางด้านสาธารณสุขแล้ว ยังมีนวัตกรรมทางด้านบริการ นวัตกรรมอีกหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาไม่เพียงว่าต้องผลิตเป็นชิ้นของออกมา เพียงแต่คิดว่าเอ๊ะการบริการอย่างนี้ต้องทำยังไงถึงจะรวดเร็วมากขึ้น อย่างเช่นนวัตกรรมของการทำพาสปอร์ต ใช่ไหมครับที่ของกระทรวงการประเทศที่ทำแล้วจัดระบบใหม่ได้ผลดีแล้วก็ได้ด้วยความรวดเร็ว นวัตกรรมของการต่อทะเบียนรถ ก็ได้ผลเร็วขึ้นเป็นนวัตกรรมด้านบริการ ส่วนนวัตกรรมของทางการแพทย์ยังมีอีกหลายอย่างนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยสามารถผลิตได้หรือเห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่แหมน่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้ นอกจากเมื่อกี้บอกว่าถุงเท้ากำจัดผิวหยาบแล้วยังมีนะครับถุงเท้าช่วยป้องกันเส้นเลือดขอด อันนี้ก็มีผลิตออกมากันแล้วนะครับหรือมีเรื่องของ ที่สำหรับเจาะเลือดนะครับ คือหมายถึงว่า มีชุดฝึกการเจาะเลือดขึ้นมา ทำให้ง่ายแต่ที่จะไป หาคนไข้หรือเอาคนข้างเคียงมาเป็นตัวอย่างนะครับให้นักศึกษาแพทย์นักศึกษาพยาบาลนักศึกษาเทคนิคการแพทย์ลองเจาะก็ใช้เครื่องมือนี้เลย เพราะว่าเจ้าเครื่องมือจำลองเนี่ยจะได้ความรู้สึก เหมือนกับได้เจาะจากเส้นเลือดจริงๆซึ่งเมืองนอกนะครับขายชุดละหลายหมื่นบาท และ จะต้องมีการเปลี่ยนแผ่นที่จะต้องสลับเจาะเนี่ยอยู่เนืองๆนะครับ เปลี่ยนแผ่นทีก็หลายพันบาท แต่ประเทศไทยสามารถผลิตขึ้นมาได้แล้วครับ ที่สามารถที่จะไป ทดสอบทดลองในการใช้การเจาะเลือด แล้วก็แผ่นที่ทดสอบนี้ก็ไม่ต้องที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ แต่ถ้าเปลี่ยนชุดหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทเองครับ ราคาตั้งต้นก็ถูกกว่าของเมืองนอกมาก เห็นไหมครับ คิดดูแล้วก็ใช้อะไรไม่รู้ไหมครับ ใช้แผ่นยางพารานั่นเอง แต่กว่าจะได้ว่ายางพาราต้องผสมด้วยสูตรเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะได้เป็นเครื่องมือนี้ออกมาเนี่ยใช้เวลานานครับ เพราะฉะนั้นเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่คนไทยเราเนี่ยสามารถผลิตได้ แล้วก็ได้ผลดี แต่ก็อาศัยความทุ่มเทของนวัตกรทุกคน และคนที่ผลิตเนี่ยไม่ใช่มีแต่แพทย์นะครับ มีพยาบาล มีเจ้าหน้าที่เทคนิค หรือมีบางคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการสาธารณสุขเลย เพียงแต่มีความต้องการ และมีความเห็นอยากที่จะทำอะไรต่ออะไรให้ง่ายขึ้น เขาบอกครับ มีอันหนึ่งอาจจะเป็นคำตลกก็ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าอยากจะทำอะไรให้ง่ายๆและเร็วนะ ให้ไปให้คนที่ขี้เกียจที่สุดทำ แบบฟังดูแล้วแปลกนะครับ ก็คือคนที่ขี้เกียจเขาก็จะหาวิธีการว่าทำยังไงจึงจะได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น จะได้ไม่ต้องทำนานนะครับ ก็เป็นคำคำหนึ่งที่เขาบอกขึ้นมา เพราะฉะนั้นจะมีคนครับอยู่ส่วนหนึ่งที่พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา แต่ต้องอาศัยที่มีคนที่จะคอยสนับสนุนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าบอกทำทำไมเสียเวลา คุณไปทำอย่างอื่นเถอะ ไปเสียเวลากับอย่างนี้ทำไม อันเนี้ยเสร็จเลยครับ นวัตกรรมไม่เกิดแน่นอน สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องมีการสนับสนุนอย่างมาก ในต่างจังหวัดใช่ไหมครับ มีหลายที่เลยครับที่ทำเครื่องออกกายภาพ เครื่องต่างๆเนี่ย ซึ่งได้ผลดีด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย หรือไม่นานมานี้ครับ มีเรื่องของการทำเก้าอี้เข็นนะครับแบบหนึ่ง คือสังเกตไหมครับ คนไข้บางคนเนี่ยที่ต้องนั่งเก้าอี้เข็นแล้วก็จะไปทำฟัน พอไปถึงที่ทำฟัน ก็ต้องยกกันลงจากเก้าอี้นะไปโต๊ะทำฟันอีก เป็นการเสียเวลาใช่ไหมครับ เขาก็ดีไซน์เก้าอี้แบบนี้มาเลยครับ นั่งปุ๊บ เข็นไปที่โต๊ะทำฟัน โต๊ะฟันก็จะทำเป็นแบบระบบเขาเลยนะครับ เข้าไปล็อกปั๊บ อ้าวนอนทำฟันได้เลย ไม่ต้องยกกัน3เที่ยว4เที่ยว ก็เป็นมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นเองครับ เพราะฉะนั้นลองมองรอบตัวดูสิครับ ว่ามีปัญหาอะไรอยู่รอบตัวตอนนี้ แล้วแทนที่จะ บ่น เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้ ลองมาคิดกันครับว่าเอ๊ะ มีวิธีอะไรนะ ที่จะทำให้ มันง่ายกว่านี้ หรือมีวิธีอย่างไรนะทำให้คุณภาพดีกว่านี้ อาจจะฝันไว้ก่อนนะครับหลายคนใช่ไหมครับจะมีใครนะครับจะฝันว่า วันหนึ่งเราจะมีเครื่องเตือน ว่าฝ่าเท้าเนี่ยมีความชาอยู่ในระดับไหน ความชานี่เกิดจากการที่เป็นโรคเบาหวานนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับว่า ชา ไม่มีความรู้สึกใช่ไหมครับเมื่อเป็นโรคเบาหวานเลือดไปเลี้ยงน้อยลง ทีนี้พอชามากๆเนี่ยเราไปเหยียบอะไรเป็นแผลหรือเป็นอะไรเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัว พอไม่รู้สึกตัวปั๊บ ความชาพวกนี้ ก็จะทำให้ครับ เป็นแผลและรักษายากเพราะนั้นรองเท้าเหล่านี้หรือที่วัดความชาเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกได้ว่าตอนนี้นะเท้านี้นะชาระดับนั้นระดับนี้แล้วนะครับ ก็ทำให้ รู้แล้วก็ได้ป้องกันได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น เครื่องมือทางการแพทย์หลายอย่างครับที่ผลิตในประเทศไทย มีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน่าภาคภูมิใจอย่างเช่นบางทีเป็นแคลมธรรมดานี่ครับ ก็มีขึ้นมาเป็นแคลมคือเป็นที่หนีบครับที่มีการประยุกต์ขึ้นมา หรือจะเป็นหัวฉีดน้ำ สำหรับกล้องที่ส่องเข้าไปในกระเพาะนะครับส่องเข้าไปแล้วโอ้โหเวลามีเลือดเนี่ยทำให้มองไม่เห็นในส่วนต่างๆก็ต่อเติมหัวฉีดน้ำเข้าไป ก็ทำให้สามารถที่จะกดฉีดน้ำแล้วมองเห็นแผลที่อยู่ในกระเพาะได้ดียิ่งขึ้น เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ เราเกิดความภาคภูมิใจครับ นอกจากนี้เราสามารถที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปได้อีก หลายต่อหลายอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของทางด้านของยาก็ได้นะครับยาหลายอย่างที่ผลิตในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรก็ดีหรือเป็นยารักษาโรคหรือเป็นวัคซีนหลายอย่างนะครับที่คนไทยเราเองเนี่ยได้ผลิตขึ้นมา ช่วงนี้มีการเรื่องของการตรวจเรื่องของ ไข้เลือดออก มีการพัฒนาร่วมกันในการทำวัคซีนไข้เลือดออก ป้องกันนะครับป้องกันไข้เลือดออกน่าจะเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราได้รูปแบบใหม่ๆและยิ่งทำรูปแบบใหม่ๆแล้ว ต้นทุนก็จะถูกลงครับ เมื่อผลิตในคนไทยสำหรับคนไทยด้วยกันเองก็จะมีของดีของไทยเนี่ยได้ใช้กันเองในประเทศ เพราะฉะนั้น คิดนอกกรอบครับ คิดนอกกรอบ คิดในสิ่งที่ รู้สึกว่าเป็นปัญหาในขณะนี้ ร่วมมือกันครับเอกชนเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลายที่นะครับที่จะให้ส่งไอเดียต่างๆไปในการ แข่งขันหรือประกวดและให้ทุนครับสำคัญอย่าคิดว่าไปแข่งขันได้เลยครับคิดว่าส่งไปแล้วเขามีการให้ทุนให้ต่อยอดต่อได้ นะครับลองดูสิครับมีลองเข้าไปใน YouTube เราหาหลายๆอย่าง ก็จะพบว่ามีหลายอย่างเลยครับที่ได้รับการสนับสนุนจากขององค์การเอกชน หรือจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติก็มี พวกสวทช.ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่านิ่งเฉยครับวันนี้คุณมีไอเดียอะไรที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างคุณคนที่เป็นประชาชนคนผู้ป่วยหรือหลายๆอย่างครับ เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์นวัตกรรมการบริการทางการแพทย์ นวัตกรรมที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา ร่วมมือกันและจะพบว่าชีวิตมีความสุขครับ ความสุขที่ได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อแต่ละคน แต่แม้ว่า สิ่งนั้นที่คุณคิดเนี่ย10 อย่างหรือ100 อย่าง อาจจะไปได้ผลสำเร็จจริงๆในการที่เอาไปใช้สำเร็จจริงๆเพียงอย่างเดียวก็จงภาคภูมิใจนะครับอย่าไปย่อท้อสิ่งหนึ่งของนวัตกรที่ย่อท้อคือ คิดขึ้นมาได้แล้ว ปรากฏว่าไปได้ไม่ถึงจุดฝั่งฝันก็เลิกล้มไป วันนี้อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่างน้อยถ้าคุณไม่อยากเป็นนวัตกรก็เขียนมาเท่านั้นเองครับว่าคุณเห็นปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้ และคิดว่ามีแนวไอเดียยังไงที่น่าที่จะทำต่อไป เท่านี้ครับ ก็จะมีอีกหลายคนที่มาช่วยกันต่อยอดกันไป เพื่อประชาชนของเราครับ เพื่อประเทศไทยของเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในการที่มีสังคมเป็นสังคมแห่งการสร้างสรรค์เรียนรู้ และก็มีความสุขร่วมกันครับสวัสดีครับ